สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctle Eating เนาะ Doctle Eating เนี่ยเป็น อี พี เอ่อเป็นช่องใหม่เป็นช่องแบบของเติ้ลเองเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าโควิดก็ระบาดแล้วก็ของกินแต่ละอย่างเนี่ยมันก็แป้งเนาะแล้วเราก็เลยว่าเออเรามาทำมาแปลงของกินคนเดียวที่บ้านดีกว่าซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเมนูสูตรง่ายๆเราแบบเป็นคนกินง่ายเป็นคนยากของกินกินกู้วันอยู่ละก็เลยว่าถ่ายกล้องดีกว่าเนาะวันนี้จะมาทำไข่ยีพริกน้ำปลาเป็นเมนูที่ง่ายถึงขั้นแบบว่าหนูมาสอนปี้อย่างค่ายอ่ะมันจะเป็นจะได้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะก็มีแค่ไข่กับพริกน้ำปลาอันนะแล้วก็ข้าวเขาก็กินกับข้าวแต่กินส่วนใหญ่ก็จะกินเป็นข้าวกล้องแล้วก็เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันทำง่ายกินง่ายกินเองอาหารจานเดียวเนาะกินง่ายๆช่วงยุคโควิดเนี่ยประหยัดที่สุดเป็นอย่างที่แบบดีมากโอเคไปกันเลยป่ะโอเคตอนนี้เราก็อยู่กันในครัวละคือมันเป็นเมนูที่ง่ายๆแล้วก็จะทำอาหารจานเดียวซึ่งตอนนี้ตอนนี้แต่กำลังหุงข้าวไว้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าหุงข้าวอันนี้ก็หุงข้าวละไว้ตรงนี้ละนี่หุงข้าวกำลังกำลังเดือดบดบดบดอยู่ไข่เนี่ยมีเขาจะเอากินสักสามกี่แกนฮะสักสองแกนสามแกนต่อคนเนาะหรือเอาสักห้าแกนเพราะเพราะนี่กินสองคนกินสองคนเอาสักประมาณสักห้าแกนไข่ห้าแกนนี่ก็ไข่ห้าแกนนี่เท่าไหร่ไปเลยเนี่ยแกนละห้าบาทเนาะสมมติแกนละห้าบาทก็สองห้าอ่าสองห้าบาทละอ่ะนี่เลยง่ายๆง่ายๆนะไข่กูมาโตของมากะอ่านี่ง่ายได้เลยก็คือพยายามตอกไข่ให้มันแหลวก็ได้มาแหลวก็ได้นะเพราะว่าเราจะไปยีในกระทะอยู่ละแต่เราจะมาตีไข่เพราะถ้าตีไข่เนี่ยมันจะกลายเป็นไข่ทอดไข่เจียวจะใช้น้ำมันน้อยจะเราจะไปจะไปเน้นที่แบบว่าปรุงแหมกำก็คือจะแบบปรุงเลยไข่จะเอี้ยเราจะมาปรุงเพราะว่าเราจะไปกินกับน้ำพริกน้ำปลาอยู่แล้วคือน้ำพริกน้ำปลาแปลงง่ายมากเนาะก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าโอเคตั้งกระทะนะฮะสำหรับใครที่อยู่บ้านคนเดียวอยู่แบบอยู่บ้านอยู่หอคนเดียวเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีกระทะมีหม้อขางเนี่ยเราก็สามารถที่จะแปลงได้แต่ถ้ามันมีก็เป็นกระทะไฟฟ้าก็ได้เนาะเออเนาะแต่ส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าหอไหนที่เปิ้นทำของกินได้อย่างได้เนี่ยอย่างกับเฮาที่อยู่เป็นบ้านอยู่คนเดียวเพราะว่าบะเดียวเนี่ยส่วนใหญ่เฮาจะบ่ค่อยเฮาจะบ่ค่อยแบบมีครอบมีครัวสักเท่าใดเนาะเฮาก็จะอยู่กับคนเดียวอยู่กันสองคนอยู่กันบางกี่คนเนี่ยกะ สำคนก็อยู่บ้านที่แบบว่ามามีคนเฒ่าอ่ะมามีคนใหญ่มามีป้อมามีแม่อ่ะถ้าจะแปลงของกินที่มัน advance ที่มันจะแบบโอ้ต่ำนะพี่โป๊ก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 แอบมันก็เฮาก็สีจะย่าบ่ค่อยจ้างสักตะใดอากาเฮาก็เลยว่าเป็นเมนูง่ายๆและเป็นอาหารจานเดียวกินได้เลยแล้วก็ประหยัดตัวเนาะครัวกินก็บ่น่าครัวที่จะแปลงน่ะก็บ่ได้นะช่วงนี้ก็รอน้ำมันให้มันเดือดก่อนเอาใส่น้ำมันไปตั้งใจน้ำมันเป็นน้ำมันดอกคาโนล่าเนาะว่าดีต่อสุขภาพตัวอาจจะรอสักกำก่อนจริงๆถ้าสมมติว่าอยู่คนเดียวเนี่ยก็ใจไข่สักประมาณสักสามแก่นก็ได้สองแก่นเกินสามแก่นอีแล้วแต่เฮาเนาะแต่ถ้าอยู่สองคนก็ประมาณถ้าหกแก่นเนี่ยมันจะหนักไป เนาะแต่ถ้าสมมติไข่หกแกนกินก็ตกคนละสามแกนต่อมื้อเนี่ยยังได้มันก็ต้องถูกเนาะยังได้ก็ต้องถูกกว่าเราไปซื้อกินข้างนอกอยู่ละเนาะอันนี้เนอะขอแนะนำว่าเราจะต้องให้ใจใจไฟให้มันแห้งหน่อยน้ำมันร้อนๆหน่อยแล้วก็ลงไปสว่าไปทีเดียวเพราะว่าถ้าน้ำมันมันถ้าสมมติน้ำมันมันไม่ค่อยร้อนสักเท่าใดเนี่ยมันจะทำให้ไข่ติดกระทะเพราะประเดี๋ยวนี้เราจะทำให้มันแบบติดกระทะออกมาเป็นแผ่นเลยแต่จะมาให้มันกรอบจะให้มันมอกเป็นเร็วๆเป็นยี่ๆอะค่ะเดี๋ยวมาดูกันเตาเตาแก๊สปิกนิกก็ได้อยู่ที่บ้านกับเตาแก๊สปิกนิกก็ได้อ่ะมาเลยค่ะมาดูนี่อันนี้คืออันนี้จะน้ำมันนี่มันมีควันออกละเริ่มร้อนละค่ะก็ใส่ไป ไข่มันจะแตกก็ช่างมัน ไข่มันจะแตกช่างมันเพราะเขาจะยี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 มันอยู่ละ เนาะ อ่ะ แล้วก็ยียีไปเลย จะทำมาที่ตีไอ้อย่างขนาดนั้นนะเออ ยีไป ยีไป ตำคงตำขอบนะยีไป นี่ เพราะว่าบางเตื้อเนี่ยเรามีเมนูไข่เยอะกว่าจริงแต่เราคิดบ่ออกว่าเราจะเนี่ยอะไรเนี่ยเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่ง่ายแบบเราหาเราโซ่ยอย่ามาง่ายแต่แต่กินแล้วลำเราเคยเคยเตื้อเคยแปลงกินเตื้อนึงละลำแล้วมันกินง่ายอ่ะมันดูซ้ำเตื้อเราเหลือไข่ในตู้สักสามแก่นนี่เนาะน้ำพริกน้ำปลาที่เรากินอ่าแล้วก่อนหน้าเนาะเราก็ทำเมนูนี้ได้ พยายามให้ถ้าไฟมันฮ้อนมันกรอบหน่อยเนี่ยตรงขอบเนี่ยมันก็จะมันก็จะบติดกระทะอยู่ละ เออ ทรงประมาณนี้ แล้วก็ก้อยซอยตั้งข้างไป ก้อยซอยตั้งข้างไป มันใช้เวลาเหมือนค่อยเมินสักตะใดอ่ะมันอารมณ์เหมือนกับไข่ทอดแต่มันจะเป็นไข่ เจียวกะไข่ดาวกะกับใบใจเนี่ยเขายีต่างๆเนาะ เมนูนี้เราจะมาเราจะมาพลิกนะถ้าเราเอาเราเอาคว่ำกันเนี่ยหน้าตังบนมันจะหน้าตังบนมันจะซุกเกินไปแล้วมันจะมาลำเนาะระหว่างเนี่ยระหว่างที่ขอบเขาเริ่มแทรกขอบแล้วก็ขอบอ่าขอบมันเริ่มที่จะไม่ค่อยติดกระทะแล้วอีเนาะสมมติขอบมันเริ่มไม่ค่อยติดกระทะแล้วนะอีนะอืมอ่ะเริ่มไม่ค่อยติดละ จ้างมันปืนมันจะไหม้กับจ้างมัน ปืนมันจะไม่ค่อยไหม้สักเท่าใดละอ่ะพอ ปืนจะไม่ค่อยไหม้สักเท่าใดอ่า ถึงมันจะไหม้กับจ้างมันแต่ตั้งหน้าเนี่ยเราห้ามให้มันสุกเกินไปบอกให้มันสาบไหม้น้อยๆเนี่ยจ้างมันมาเป็นอย่างอ่ะช่วงนี้เราก็เตรียมเตรียมถ้วยเตรียมจานได้เลย จีจีตั้งหน้าอ่ะเริ่มมันเริ่มสุกละแต่ปอพอแล้วอันนี้คือปิดแก๊สได้เลย อ่ะโอเคเนาะพอเราแซะตะกี้แล้วมันบอกค่อยติดกระทะแล้วไงเอามาลงจานลงนี้ได้เลย ครัวหลังบ้านจะค่อนข้างที่จะ อันนี้น้อยเนอะเพราะว่า เราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เป็นครัวที่ว่าเตรียมอะไรอย่างจะอั้นเนาะ นี่ได้ละ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ไข่มันก็จะมีความดึงๆอยู่ นี่นี่ถ้าจะมาคว่ำถ้าคว่ำเนี่ยมันจะกลายเป็นไข่มันจะแห้งไปเลย เพราะตังปืนมันแห้งละตังปืนมันแห้งแล้วถ้าตังบนแห้งเห็นเนี่ยมันจะมาฉ่ำแล้วก็เวลากินก็จะมาลำเนาะปะโอเคเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันต่อ น้ำจิ้มนี่ง่ายๆที่จะจำจะตำเมื่อพอเลยจะเด็ดพริกเมื่อพอเลย น้ำจิ้มเนี่ยก็มีแค่ มีแค่พริกเนาะ พริกกระเทียมอ่ะใส่แบบบัวบ้านๆใส่กระเทียมใส่พริกไป พริกเขาก็ใส่พริกชี้ฟ้าเนาะ พริกชี้ฟ้าพริกแดงนี่นะสักสามสี่แก่นก็ได้แล้วก็ใส่สีเขียวตัวมันจะได้มีสีแดงสีเขียวน่ากินตำไปเลยปกปกปักปักปกปกปักปักตำหมอกคารุบตุบตับมาต้องให้มันเลือกน้ำล้ำเหลือหรือว่าไข่ที่ว่าจะทำน้ำพริกน้ำปลาที่เปิ่นอันที่ซอยพริกเป็นก้อนเป็นก้อนอะก็ได้จะอั้นก็ได้ พริกเนี่ยระหว่างที่เราตำเสร็จแล้วปุ๊บเนาะอันนี้ความรู้คือถ้าเหมือนมันเศร้าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราตำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยขัดใจบีบมะนาวใส่เลยพริกมันจะมาเศร้าเนาะซ้ำเตือคือน้ำพริกเรา เศร้า อะ ดูแบบค่อยลำอีแบบไหนกระเทียมหั่นก็ได้หรือว่าพริกหั่นก็ได้แล้วคือบีบมะนาวบีบแบบใส่แต่เราเนี่ยจะเอาแบบต่ำไปเลยเพราะเราชอบให้กลิ่นพริก กลิ่นอันพริกกับกระเทียมมันขึ้นเนาะอันนี้คือเด็กหอก็ทำได้เนอะหนู เวลาน้องเขาแบบมาเจียงใหม่มาแบบมาเฮียเนาะเติ้ลอยู่เจียงใหม่มาเจียงใหม่ใหม่เนี่ยซ้ำเตือแบบถ้าเราซื้อกินมันก็เปลืองแต่ถ้าสมมติว่าเราถ้าเราซื้อกินมันก็เปลืองเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราแปลงกินคนเดียวได้เนี่ยเราก็จะประหยัดได้ตัวซ้ำเตือเขาก็กึดบ่ออกเนาะว่าเราจะแปลงอย่างกินไอ้กะเพราะฉะนั้นเมนูไข่อ่าซีรีส์นี้จะเป็นเมนูไข่คือเติ้ลจะทำเมนูไข่ไว้สำหรับเอาใจคนที่มันเปิ้นมากไข่แถมอย่างหนึ่งก็คือไข่เนี่ยมันกินได้ตลอดแล้วก็ถูกตัวอ่ะก็บีบไปเลย บีบไปก่อน เทคนิคของเติ้ลนะคือเวลาปรุงน้ำจิ้มนะเติ้ลจะปรุงขำโคกไปเลยมันจะมีพริกที่มันติดโคกติดอย่างเงี้ยอันนี้คือของกินบ้านๆอันนี้คือของกินบ้านๆเลยเหมือนกับเราอยู่หออ่ะเหมือนถ้าสมมติว่าน้องนักศึกษาคนไหนเนาะที่มาปะคลิปเนี่ยเนี่ยคือเหมือนกับรุ่นปีเนาะรุ่นปีที่อยู่หอบนรุ่นปีที่อยู่หอบนแล้วก็มาสอนอ่อนย่าของกินหอลุ่มอะกะเออ ประมาณนั้นเป็นสาวโสดหนุ่มโสดนะก็เอาสูตรนี้ไปใช้ได้เนี่ย เราจะมาฮื้อเตรียมไอ้อย่างเป็นแจ๊เป็นว่านั่นก็ แล้วแต่คนทำกำเนิดและการนี่จะบ้านๆจะใส่น้ำปลาเนี่ยใส่น้ำปลาไปหน่อยเขาก็จิ้มเหีย อ่ะน้ำปลา มันได้ส้มละได้เค็มละเนาะได้หวาน หวานเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่น้ำตาลเนาะแต่พี่จะใส่เป็นอันอย่างก็สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ย สำหรับละอ่อนน้องคนไหนที่เปิ่น ลดน้ำหนักเนาะ
ดูแลสุขภาพ
เออ ดูแลสุขภาพไอ้กะ ไปมันต้องใส่หนักเนอะเพราะมันหวานอันนี้นะ อ่ะหมอกเอะ แล้วก็จิ้มพอหนู จิ้มพอ พริกน้ำปลาอีหรอน้ำจิ้ม ส้มส้มได้ละ ส้ม บะส้มบะหวานเออบะส้มบะเผ็ดก็จิ้มไปตักใส่ปากจิ้มพอแจ๊ะปากขนะ ระวังนี่ตอนนี้ก็รอข้าวซุก ถ้าคนทั่วไปจะอันจะใส่อูมามิก็ได้จะใส่อันแป้งนัวก็ได้เนาะอันนี้ทำ แล้วแต่หนูแล้วแต่น้องแต่อันนี้มันเกมเกมจากน้ำปลาละมันจะมา ซอยหอมซอยพริกแหมกว่าจะได้กินปุ่น เดี๋ยวไปบ่ายโมง ลูกแกนเหมือนกันนะ <laughs> เออโอเคเรียบร้อยโคกขว้างเนี่ย ขาลง <laughs> อ่ะง่ายๆอ่ะเอ ซ้ำคนเปิ้นใส่อันนี้เนอะเปิ้นใส่อัน เปิ้นเอาน้ำพริกน้ำปลาเนี่ยคือเปิ้นมี เปิ้นเอาน้ำน้ำโซดาใส่ไปตัวครัวแอดวานเนาะน้องก็มีแฮมเมาะปี้เขาก็มีแฮมเมาะไอ้เนาะห่อซ้ำคนเปิ้นก็มามีเอาก็อันเนี้ยน้ำปลามะนาวพริกน้ำตาลมันมีแน่นอนเนาะอีกนี้ได้ละไอ้นี่ก็กินโอ้คนเดียวนี่แซ่บวิวีอยู่นะกินได้สองวันอันนี้กินสองคนนี่กำลังได้อยู่ปะเดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปตักข้าวสักคำก่อน มาน้องกี่ข้าวอันนี้ก็คือไข่ยีก็คือเราไปยีในกระทะแล้วไข่ยี พริกน้ำปลาก็คือตักมัน ไข่เนี่ยถ้าเราถ้าเราทำสุกเกินไปมันจะมาลำเนาะมันเหมือนไข่ต้มยางมะตูมนะกะถ้าสมมติเราแบ่งแบ่งสุกล้ำไปก็มาลำแห้งแต่กักดักไอ้กะ กินกับข้าวกล้องเนอะน้อง อืม อิ่มไปเหมือนข้าวกล้องนี่มันทำให้อิ่มเหมือนหรอ ข้าวขาวก็ได้ กินข้าวขาวก็ได้ ถ้าเป็นข้าวกล้องเนี่ยมันจะอิ่มเมิน มันแถมอย่างคือมันช่วยเรื่องลดน้ำหนักด้วยเนาะสำหรับหมู่ละออนนักศึกษาที่เป็นไข้ลดน้ำหนักเนี่ย ไข่เนี่ยกินมันจะอ้วนนักใส่น้ำมันมันต้องนัก อืม น่ะเห็นไหม มันจะแห้งๆมาหน่อยน่ะ มันก็จะซุกมาหน่อยละ ไข่นี่เอามาปรุงเลยนะ ไข่นี่เต้นมาปรุงเลยนะ เรามาได้ความเผ็ดความแซ่บกับน้ำจิ้มนี้ดีกว่าถ้าเขาปรุงเนาะอันนี้ก็เค็มอันนี้ก็เผ็ดก็ส้มเนาะก็จะไปตีกันใหญ่เนาะ เราก็ไข่จืดๆเนี้ยแล้วเรามาได้น้ำจิ้มจากตรงนี้ดีกว่ากินบ้านๆขาลูกตุ๊บตับแป้งมาเจ้าเนาะ ขาลูกตุ๊บตับตื่นเจ้ามาแป้งมาเจ้ากินข้าวมาเจ้าไปเฮียนยังตันอยู่เลยบรรยากาศยังตันอยู่เลย สำหรับน้องๆนักศึกษาหรือว่าพี่ๆไปทำงานหรือคนโสดคนที่เป็นอยู่คนเดียวคนที่อยู่หอคนเดียวกินคนเดียวอาหารจานเดียวเนี่ยเมนูนี้จะเปิงเนาะเมนูนี้จะเปิงแล้วก็มีเห็นมากมายหลายเมนูก็เดี๋ยวเขาจะแปลงคลิปที่มันเป็น เปิ้นฮ้องว่าเอ่อ อาหารจานเดียวทำง่ายกินเองไอ้กะเพราะซัมเตอร์เฮาอาหารจานเดียวเนี่ยถ้าเฮาวันถ้าเฮาไปกินกับเปิ้นเนาะเฮาแปลงให้เปิ้นกินนะซัมเตอร์มามาลำก็อยู่ที่เฮานี่มันมาต้องไปให้เปิ้นพอ เออกล้องนี่มันดีเฮ้ย ได้ปะ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ ที่มาทำไข่เจียวเพราะว่าเพราะว่ามันมันจะอมน้ำมันเกินไปเนาะอันนี้เขาก็ใส่บางคนตะกี้ใส่น้ำมันนักไปหน่อยอยู่เนาะถ้าสมมติน้ำกระทะมันร้อนๆเนี่ยเอาใส่น้ำมันหน่อยเดียวก็ได้เงี่ยงไปเงี่ยงมาเนาะแต่คือที่สำคัญเมนูนี้ห้ามคว่ำไข่มามันจะแห้งไข่ยีเพราะว่าหาไปยีในกระทะ ไข่ยีกินกับน้ำพริกน้ำปลาช่วงนี้ เป็นเมนูที่เราฝ่าวิกฤตโควิดอันนี้นะน้ำจิ้มนี่นะ มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเป็นน้ำจิ้มแบบมันให้รสชาติแซ่บๆอะ ถ้าเรามีไข่เนี่ยเราสมมติเราในตู้เย็นเรามีหมาแตงสองสามลูกนะเราเอามามาแต่งแช่เย็นนี่นะแตงกวาเนี่ยเอาแช่เย็นเนี่ยแล้วเรามาหั่นหั่นกินตัวก็ได้ในพักในมื้อนี้มันมันมันมีพักเนาะ เปิดอันวิดีโอไปตัวกินข้าวไปตัวก็ได้นะแมลงนะมันนี่เป็นข้าวตอนเนาะ ข้าวตอน
ส่วนใหญ่จะทำมาตอน
ส่วนใหญ่ก็จะทำมาตอนเนาะ ไปของกินมาตอน มาเจ้าซ้ำคนเปิ้นกับมามาตันมาเต้ามาตันแต่ประเด็นที่ส่วนใหญ่เปิ้น work from home เนาะเออเมนู work from home อะกะจะสั่งมาก็เอ๊ะห้าสิบบาทก็มีค่าส่งถ้าร้อยบาทมันมีส่งเออเฮ้ยต้องจะเป็นได้สั่งร้อยอ่ะแปลงไปหาเหมาะมื้อเดียวอ่ะมื้อนี่เสี่ยงไปถึงหมดนี่มาเกินห้าสิบบาทมาเกินห้าสิบบาทกินได้สองคนไข่ห้าแกนกินเอาจนกัดปะนะถ้าอยู่คนเดียวก็กินสามแกนก็ได้ สามแกนก็ได้เนอะ บ้านนี้ไปกินข้าวบวย เป็นอืมเจ้าลูกเจ้าให้เจ้าสวนกินข้าวบวยหน่อย
เอาไปเนี่ยกัน
ฝั่งบรรยากาศ
ต้องไปตรงอะ
กินข้าวแล้วมาตอนนี้จะนอนห้างตรงเห็นสักเกินชั่วโมงเนาะแล้วก็ไปเอาหญ้าหอมเออไปเอาหญ้าหอมมาคุมกอมันต่อ ไออย่างมีในตู้เย็นนี่คือเอามาใจกินได้เลยอะเมนูหาง่ายๆวัตถุดิบหาง่ายๆ ใครมีเวลาก็อยู่บ้านมันค่ำเนาะจะไม่ได้ไปไหนนะช่วงนี้เนาะ แปลของกินวันค่ำได้เลยอยู่บ้านแปลของกินวันค่ำได้เลยส่วนไข่ที่ บ่ฮู้จะแปลของกินหยังก็ฝากติดตาม Doctle Eating ตัว ส่วนไข่ที่ ชอบกินข้าวข้าวสวยข้าวหอมมะลิกับอันนี้มาว่ากันเนอะอันนั้นนะ แล้วแต่บ้าน บ้านนี้เป็นกินข้าวกล้องกัน อืม เรียบร้อยสามารถทำกินเองได้ที่บ้านน้องๆนักศึกษาพี่ๆน้องๆที่อยู่บ้านอยู่หอคนเดียวนอนย่างของกินมาจากเมนูง่ายๆเขาก็อร่อยได้ กับ อี พี ไข่สำหรับวันนี้ Doctle Eating ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเติ้ลน่าจะมาทำเมนูไข่อย่างแหมจะมาทำเมนูอย่างแหมขอฝากติดตามด้วยเนอะบ๊ายบาย